สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เราจะมาแกงป่าตีนไก่กันนะครับก่อนอื่นเลยเราจะใส่น้ำมันแค่นิดเดียวพอนะ แล้วก็พริกแกงประมาณสิบบาทครับ ไปเลย เน้นน้ำมันนิดเดียวนะเพื่อนๆ เน้นน้ำมันนิดเดียวนะครับ แล้วก็ฉาบน้ำปลาหน่อยนะ แล้วก็ตีนไก่ลงไปเลยครับเพื่อนๆ ผัดให้แห้งนะครับ เนี่ยเราผัดเขาให้แห้งเลยครับตีนไก่เนี่ย ผัดเลยครับผัด เราจะไม่เน้นน้ำมันนะครับผัดไปเรื่อยนะ ผัดให้แห้งเลยครับให้หนังไก่เขาตึงครับผม สักครู่หนึ่งอะ หลังจากนั้นนะครับคั่วไปเรื่อยนะเนี่ย คั่ว <coughs> ให้เขาไม่กลิ่นหอมนะ อ่ะ <coughs> ต่อไปครับใส่น้ำเลย <coughs> อืมรอเขาเดือดครับ ต่อไปนะครับตอนนี้ตีนไก่เราเริ่มเดือดเราก็จะเริ่ม ปรุงแล้วนะครับผม อ่า ผงปรุงรสนะครับ ผงนัวใส่ไปเลยตามใจชอบนะครับ แล้วก็น้ำปลานะ อ่าน้ำปลาครับ ต่อไปก็จะเป็น นี่ครับมะเขือมะเขือพวงมะเขือเปราะพริกจินดาแดงเหลืองอ่า แล้วมีกระชายนะครับแล้วก็มีพริก ไทยเม็ดนะครับผมพริกไทยสดนะครับแต่เราจะใส่มะเขือไว้ก่อนเลยนะครับเพื่อนๆเพื่อให้เขาสุกก่อนนะ แล้วก็มีถั่วฝักยาวด้วยอยู่ข้างล่างนะครับผม นี่ ใส่ไปเลยครับ แกงป่านะครับ หอมๆแล้วก็มีกระชายเข้าลงไปเลยครับผมเพื่อนๆนี่ครับไอ้ก็รอเขาเดือดสักครู่นะกระทะบานดีจังนะครับเพื่อนๆตีนไก่ก็มันจะ อัคราเขาจะชอบนะครับตีนไก่แบบเนี้ย ถูกใจเขาละเดี๋ยวรอเดือดแป๊บครับ ต่อไปนะครับ เราก็จะใส่นี่ครับผมแบบเลย พริกไทยอ่อนนะครับแล้วก็ พริกจินดาแดงเหลืองเขียวได้หมดนะครับ ไปเราก็จะใส่นี่ครับ ใบกะเพราครับ ย่อเพื่อนๆ นี่แหละครับเพื่อนๆแกงป่าไก่ของแท้เลยครับ แต่ใครใครชอบเนื้อก็ใส่เนื้อได้นะ อันนี้จะเป็นตีนไก่อย่างเดียวเลยนะครับผมสายแทะสายแทะ สุดยอดครับแกงป่าไก่เสร็จแล้ว ยอด